ผมก็ถามอดีตเป็นศัตรูทางการเมืองของผมจตุพรพรหมพันธ์ผมบอกตู่เองกับพี่นี่รู้จักกันมานานแล้วตั้งแต่เองมาสู้กับพี่เองเนี่ยอายุน้อยกว่าพี่สิบแปดปีเองโด่งดังขึ้นมาเพราะว่าเป็นตัวแทนของมหาลัยรามคำแหงแล้วรับใช้ทักษิณชินวัตรจนวันนี้เองรู้แล้วใช่ไหมว่าทักษิณนี่ของปลอมเองเจ็บใจใช่ไหมเจ็บใจมากเลยไหมเองติดคุกติดตารางให้ทักษิณตอนที่ทักษิณถูกทุกคนทิ้งเองคนเดียวเท่านั้นเองที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อทักษิณไม่มีใครเห็นเองอยู่ในสายตาเลยแม้กระทั่งทักษิณพอทักษิณขึ้นถึงฝั่งได้เขาถีบหัวเรือออกไปวันนี้ตู่บอกใช่ครับพี่เองติดคุกติดตารางเองไม่เคยถอยนะสู้เพราะเองเป็นนักการเมืองที่ใสซื่อบริสุทธิ์เชื่อใครแล้วเชื่อเลย เองต่างณัฐวุฒิณัฐวุฒิใสเกื้อเนี่ยเป็นนักโต้วาทีนักฉวยโอกาสแต่เองคือนักการเมืองที่เชื่อถือได้เองสละได้มาทิ้งทั้งหมดแล้วมาร่วมกับมูลนิธิยามฟ้าแผ่นดินวันนี้เราไม่มีสีเราไม่มีพันธมิตรเราไม่มีเสื้อแดงเรามีอยู่อย่างเดียวคือเราต้องร่วมกันทำงานเพื่อทวงความถูกต้องคืนให้คนไทยจตุพรโอเคบอกพี่ผมยินดี เมื่อวานนี้คุณตู่จตุพรก็ได้ขึ้นไปบนเวทีความจริงที่มีหนึ่งเดียวเป็นครั้งแรกและผมก็ไปชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายที่อยู่ในเหตุการณ์ฟังว่า เราต้องให้โอกาสจตุพรพรหมพันธ์เพราะหลายคนที่อยู่ในรายการอยู่ในเวทีนั้นเนี่ยอยู่ในหอประชุมเล็กธรรมศาสตร์ก็เป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยผมอธิบายฟังว่าโดยพื้นฐานเขาเป็นคนดีแล้ว สองสาม ปีที่ผ่านมาที่ผมศึกษาเขาเขาได้เปลี่ยนตัวเองหมดแล้วเขาไม่ยอมรับใช้อะไรที่มันชั่วช้าสามารถอีกต่อไปมิหนำซ้ำเขาก็พร้อมที่จะออกมาฟาดฟันกับอดีตนายเก่าเขาคือทักษิณชินวัตรนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เขายังต้องมีเรื่องจะต้องฟาดฟันในประเทศอีกเยอะแยะไปหมดเรามาร่วมมือกันดีกว่าซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าสรรเสริญเพราะว่าประชาชนที่รับฟังตรงนี้แม้กระทั่งพันธมิตรเสื้อเหลืองหลายคนก็ยอมรับจตุพรพรหมพันธ์ภาพที่ผมคุณจตุพรกอดกันนั้นมันสั่นสะเทือนวงการการเมืองสั่นสะเทือนพรรคเพื่อไทยสั่นสะเทือนพรรคภูมิใจไทยสั่นสะเทือนพรรคการเมืองทุกพรรคแม้กระทั่งพรรคประชาชนเพราะคนพวกนี้ไม่เคยได้ทำอะไรให้กับประเทศชาติเลยแต่เราทำงานประเทศชาติและนี่คือหลักการที่ผมพูดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า วันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมถือว่าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สองพัน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีผมจำได้เป็นบริบทใหม่ของการเมืองภาคประชาชนละ